มะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงในประเทศไทยและทั่วโลกการตรวจพบและรักษาเร็วเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเพิ่มอัตราโอกาสรักษาหายแต่ยังมีหลายคนไม่รู้จักความสำคัญของการตรวจสุขภาพตามประจำเดือนและการตรวจเต้านมด้วยตนเองทำให้มีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ตรวจพบได้สามารถรักษาได้แต่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอสเต ลอเดอร์ คอมพานีประเทศไทยเป็นบริษัทความงามที่มีพันธกิจในการสนับสนุนการรณรงค์เพื่อขจัดมะเร็งเต้านมทางบริษัทได้เดินหน้าจัดแคมเปญระดับโลกรวมพลังช่วยกันหยุดยั้งมะเร็งเต้านม Beautifully United to Help End Breast Cancer เพื่อสร้างความสำคัญของการตรวจสุขภาพตามประจำเดือนและการตรวจเต้านมด้วยตนเอง แคมเปญนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่าง เอสเต ลอเดอร์ คอมพานีกับองค์กรและบุคคลสำคัญต่างๆเช่นสถาบันมะเร็งแห่งชาติและเซเลบริตี้ชื่อดังที่มีส่วนร่วมในการช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับแคมเปญนี้อาทิโยเกิร์ต แหวนแหวน แจง นุ่นและพอลลีน นางสาวอรพันธ์พงษ์พาณิชย์ Digital Commerce Marketing Director เอสเต ลอเดอร์ คอมพานีประเทศไทยกล่าวว่าตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี เอสเต ลอเดอร์ได้เดินหน้าพันธกิจในการสร้างโลกที่ปราศจากมะเร็งเต้านมอย่างไม่หยุดยั้ง และในปีนี้เราต้องการตอกย้ำว่า Time to End Breast Cancer เป็นเวลาที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมที่ปราศจากมะเร็งเต้านมพลังจากทุกคนสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ และเราเชื่อมั่นว่าการตระหนักรู้ที่เพิ่มขึ้นจะนำไปสู่การตรวจพบเร็วและการรักษาที่เหมาะสมทำให้ลดจำนวนผู้ป่วยและเพิ่มอัตรารอดชีวิตจากมะเร็งเต้านมในอนาคต เพื่อสนับสนุนการรณรงค์นี้ เอสเต ลอเดอร์ คอมพานีประเทศไทยได้เปิดตัวคอลเลกชันริบบิ้นสีชมพูที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ Pink Ribbon Item 2025 ซึ่งนำรายได้ส่วนหนึ่งไปสมทบทุนเพื่อบริจาคในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่สถาบันมะเร็งแห่งชาติทางบริษัทได้เชิญชวนทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์ในเดือนแห่งการตระหนักรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมผ่านผลิตภัณฑ์ความงามในคอลเลกชันริบบิ้นสีชมพูนี้ซึ่งวางจำหน่ายเฉพาะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทุกสาขา การจัดงานในปีนี้ประกอบด้วย 4 กิจกรรมหลักคือ งานเสวนา 3 หัวข้อหลักได้แก่ 1 มะเร็งเต้านมตรวจเจอไวรักษาทันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด 2 กำลังใจคือยาที่ดีที่สุดและ 3 แนวทางการดูแลผิวพรรณสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระหว่างการรักษาและหลังการหายป่วยจากแพทย์ พยาบาล และเซเลบริตี้ชื่อดัง นิทรรศการมะเร็งเต้านมถ่ายทอดแรงบันดาลใจจากเซเลบริตี้ชื่อดังและนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมครอบคลุมตั้งแต่อัตราการรอดชีวิตวิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเองจนถึงสิทธิประโยชน์จากภาครัฐในการเข้าถึงการตรวจคัดกรองฟรี Race Day Pink Ribbon Run 2025 งานวิ่งการกุศลในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 ณ วันแบงคอก One Bangkok ซึ่งรายได้จากงานนี้จะนำไปสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่มูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เวิร์กช็อปดูแลตัวเองการดูแลผิวทั้งสำหรับผู้ป่วยระหว่างการรักษาและหลังการหายป่วยขั้นตอนการดูแลผิวพรรณรวมถึงวิธีการดูแลผิวที่ถูกต้องเพื่อคืนความมั่นใจให้กับผู้ป่วย ในงานมีเวทีเสวนาถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และมุมมองที่น่าสนใจมากมายจากแพทย์ พยาบาล ผู้จัดการฝ่ายอบรมและพัฒนา ผู้รอดชีพจากมะเร็งเต้านม และคนใกล้ชิดในครอบครัวของผู้ป่วย มะเร็งเต้านมตรวจเจอไวรักษาทันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แพทย์หญิงวิภาวีนิยมในธรรมนายแพทย์ชำนาญการจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติเผยว่ามะเร็งเต้านมในไทยพบผู้ป่วยใหม่กว่า 22,000 รายต่อปีราว 12% ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงไทยโดยเฉลี่ย1ใน 8 มีโอกาสตรวจพบมะเร็งเต้านมในช่วงชีวิตและที่น่าเป็นห่วงคือในจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนี้มีผู้เสียชีวิตสูงถึง 4,800 คนต่อปีหรือคิดเป็นอัตราเฉลี่ย 13 คนต่อวัน มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆเช่นอายุที่มากขึ้นเคยเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งที่เต้านมมีประวัติญาติสายตรงเป็นมะเร็งที่เต้านมมีประจำเดือนเร็วก่อนอายุ 12 ปีหรือหมดหลังอายุ 55 ปีเคยได้รับรังสีที่เต้านมหรือทรวงอกและภาวะอ้วนน้ำหนักเกินซึ่งทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม แต่มะเร็งเต้านมยังเป็นโรคที่สามารถรักษาได้หากตรวจพบเร็วยิ่งพบเร็วโอกาสรักษาหายยิ่งสูงการตรวจคัดกรองสม่ำเสมอจึงสำคัญเพราะการตัดสินใจตรวจวันนี้อาจช่วยรักษาชีวิตได้ในวันข้างหน้า บทเรียนจากผู้รอดชีวิตซื่อสัตย์กับร่างกายและไปต่อได้ แจงวรพันธ์หมุยตระกูลผ่านประสบการณ์การรักษามะเร็งเต้านมระยะที่2จนหายดีได้เลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติใส่ใจสุขภาพและไปต่อได้ขณะที่นุ่นดารันทิตกวินซึ่งเคยมั่นใจว่าร่างกายแข็งแรงเล่าถึงจุดเปลี่ยนเมื่อพบก้อนผิดปกติและได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะ2ชนิดเฮอ2ทำให้เธอซื่อสัตย์กับร่างกายและตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอพบเร็ว